ตัวอะไรอ่ะ
มันมากัด
โอ้มันตายแล้วมันคือด้วงนะครับโอ้มันตายแล้วน่าสงสารนะดูพี่ต้นน้ำจับสดเลยอ่ะโอ้โหไม่กลัวมดเลยนะครับพี่ต้นน้ำ เอาดิเราไปหา
Omelet Kids Club อย่าลืมกดติดตามให้น้องออมเล็ตด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้อยู่กันหลายคนเลยนะ
อย่าท้าเราอีก
ทำไมวันนี้เอาจักรยานมาพร้อมกันเลยครับ
เฮ้ยแมงกินนูนี่
ไม่กินนูนที่ไหน
โอ้มันโดนรถเหยียบอะค่ะ
นั้นวันนี้เราไปปั่นจักรยานผจญภัยกันดีกว่าไปเร็วแล้วคนนี้ล่ะ
เมื่อกี้เห็นแมงกินนูนโดนรถเหยียบ
แล้วคนนี้ล่ะ วันนี้ทำไงอ่ะกินอะไรอยู่อ่ะ
กินขนมปูไทย
อ้าวนั้นเราไปดูแมงกินูนกันดีกว่าว่ามันเป็นไงอะไรคือแมงกินูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อ้าวเดินตามเข้าไป อ้าวเราตามเด็กๆไปดูแมงกินูนกันนะครับ
พ่อค่ะเลยค่ะพ่อเอ็ม
อะไรมันคือตัวอะไร เฮ้ยจับได้ด้วยเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันมากัด
โอ้มันตายแล้วมันคือด้วงนะครับ โอ้มันตายแล้วน่าสงสารนะดูพี่ต้นน้ำจับสดเลยอ่ะโอ้โหไม่กลัวมดเลยนะครับพี่ต้นน้ำ เอาดิเราไปหาจับมันไปฝังศพดีไหมโอ้ดูเด็กสมัยนี้ไม่กลัวครับจับช่วยกันจับเอาส่วนประกอบมันไป
ดีโอเค โลคนนี้
เราไปหาขุดหลุมศพให้มันในบ่อทรายก็ได้
ตรงนู้นตรงนู้น
ไป เราไปขุดบ่อทรายกันดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเด็กเห็น
ไม่เป็นไรไปขุดฝังบ่อทรายก็ได้ไปขุดง่ายดีป่ะ
มันแตกแล้วอ่ะ
อ้าวใครทำหัวหลุด <laughs> เก็บหัวหน่อย
เก็บเองหนูเก็บเอง
เก็บช่วยกันจับนะครับเด็กๆก็จะได้ไม่กลัวนะครับพ่อเอ็มก็จะสอนให้เด็กๆมีความกล้านะครับ
เฮ้ยอยากกิน
เอาอะไรนะไหนจะกินโชว์เหรอไหนดูดิ <laughs> เอาไป
อะไรอ่ะดูอะไรเออจิ้งจก
เร็วเดินมาเร็ว
จิ้งจก
เอาไปขุดเร็วไปขุด ใครไปขุดหลุมให้หน่อยเร็ว
พี่คนรู้ให้พี่คนรู้
เจออะไรอีกอะ เจออะไรอะ
ค่ะ ไปได้
โอ้ยหอยทากมันตายหรือเปล่า มันไม่ตายก็กวางอย่าไปฝังมันนะมาเร็ว ตอนนี้เรามาเริ่มขุดหลุมแล้วขุดลึกๆขุดลึกๆขุดลึกๆเอาตอนนี้กำลังทำการขุด
ลึกๆนะ แล้วก็
หลุมชาปนกิจศพด้วงนะครับ
เอามา
อ้าวใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยนี่ใส่เข้าไป
ในยูทูบบอกว่าแม่กินนูน
ใส่เข้าไปเลยลูกใส่เข้าไป
เข้าไปเลย
เอาหักหมดแล้วเอากบหน่อย
หาอีกแล้ว
พี่ออมเล็ตเป็นคนกบช่วยกันกบช่วยกันกบ กบแล้วกบแล้ว
เฮ้ยเอาดิผมเข้าไปในซอย
กบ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 
พี่ออมเล็
ทุกคนโอเคนะสั่งเสร็จแล้วพนมมือพนมมือพนมมือ พนมมือ นิดเดียวเองลูกไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะแค่ทรายกระเด็นเราออกก็ได้นะเราไม่ต้องว่ากันเนาะโอเคนะคะ มาทุกคนพนมมือ เราจะสวดมนต์ให้เจ้าแมงกีนูนนะนะโมพร้อมกัน
ด้วง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนั้นส่วนคน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ้าวสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้เจ้าไปเกิดใหม่ไปเกิดที่ไหนดี
ไปเกิดที่ยงแบบ
ไปเกิดที่ไหนดี
อบาย
เอ้าเกิดอบายก็คือตกนรกดิให้ไปเกิดที่ไหนดี
สวรรค์
ฮะ
สวรรค์
เกิดสวรรค์เหรอเกิดสวรรค์ได้นะให้ไปเกิดที่ไหน
ใช่ สวรรค์อยู่นู่น
อยากให้ไปเกิดที่ไหนบ้าง
พ่อเอ็มคะสวรรค์
สวรรค์ก็อยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมใช่ไหม
ก็คือนกเอง
เราก็ทำการ เดี๋ยวพ่อเอ็มจะวาดไม้กางเขนให้มันหน่อยนะ
จะได้เป็น
นี่ไม้กางเขน
มีคนมาจับไปปิ้งกิน
นี่โอเคเรียบร้อยบ๊ายบายก่อน
นี่มันเลขสี่
เราได้ทำพิธีศพให้กับตัวอะไรนะ
ด้วง
ด้วงเรียบร้อยแล้วนะครับก็
เอาไปดูหอย
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับวันนี้
ไปดูสัตว์
ไปเราเดินไปเอาจักรยานเราดีกว่าไปปั่นจักรยานเล่นกัน
ดูเจ้าไข่ด้วย
เจอเบ็ดนะวิ่งตามเขานะครับดู <laughs> สนุกสนานเลยครับอ้าวพี่วุ้นเส้นล้มเหรอโอ้โหระวังขาเป็นแผลนะ
น้ำก็เหยียบเท้า
เฟอร์บี้ไปเที่ยวไหนมาคะ ไปเที่ยวทะเลมาเหรอคะโอ้โห ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากตบมือให้หน่อยเร็ว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายต้นน้ำ บ๊ายบาย
ถ้าเอ็มอยากใส่
บ๊ายบาย